สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีพิจิกประจำเดือนกรกฎาคม ปี สองห้าหกหก กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะเดือนแห่งดวงเปิดแล้วค่ะ ความสำเร็จรอบด้าน ไฟแรง ไฟแห่งความมุ่งมานะและทุ่มเท มีความสำเร็จมากนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันเลยนะคะ สำหรับชาวพิจิกในเดือนกรกฎาคมนั้นค่ะ ดาวพระอังคารก็เป็นดาววาสนาค่ะ ท่านก็โคจรเข้ามารออยู่แล้วนะคะ อยู่ในเรือนการงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วค่ะ เอาละค่ะ ถึงแม้ว่าจะรออยู่ในเรือนคู่ศัตรู แถมก็มีดาวคู่ศัตรูร่วมเรือนกันอีกนะคะ ที่เล็งข่มกันอยู่อีกนะคะ แต่ดาวเองนะคะ ท่านก็มีกำลังค่ะ แถมมีทั้งดาวคู่มิตรคู่เสน่ห์อย่างดาวพระศุกร์นี้นะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่คนรักคู่ของคนรักคู่หุ้นส่วนค่ะ คู่ค้าคู่สัญญาด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งคอยเคียงข้างหนุนส่ง เดินเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่นะคะ อีกทั้งค่ะยังมีดาวคู่ธาตุอีกดวงนะคะ ก็คือดาวพระพุธค่ะ ที่เข้ามาอยู่ร่วมเรือนกันกับดาวพระศุกร์นะคะ เป็นคู่ธาตุส่งเสริมกันค่ะ เข้ามาคอยช่วยเหลือ เอ่อ คอยเกื้อหนุนค่ะ กับดาววาสนาเข้าไปอีกนะคะ ก็ได้บอกไปแล้วนะคะ เดือนกรกฎาคมนั้นค่ะ ดวงการงานของชาวพิจิกได้เปิดแล้วนะคะ เส้นทางเดินของชาวพิจิกที่จะได้เดินหน้าต่อไปนี้ ได้ถูกขีดเขียนขึ้นมาแล้วค่ะ การงานก็มีความสำเร็จดีมากๆนะคะ ในเดือนนี้ ถึงแม้อาจจะเหน็ดเหนื่อยหรือยุ่งยากลำบาก มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ต้องได้ทำ ต้องได้จัดการค่ะ ถึงยังไงยังไงก็ตามค่ะ ชาวพิจิกก็ไม่กลัวอะไรหรอกค่ะ แถมยังมีไฟในตัวเยอะไปหมดค่ะ มีการมุมานะ มีความมุ่งมั่นมากเลยทีเดียวนะคะ คือชาวพิจิกนี้นะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วค่ะ ดาวพฤหัสท่านได้ตกอรินะคะ ร้อนรนอยู่เฉยๆไม่ได้ค่ะ อยู่นิ่งๆไม่เป็นหรอกนะคะ จะเป็นซะอย่างนั้นล่ะค่ะ ต้องหาอะไรเอามาทำค่ะ ก่อให้เกิดเป็นภาระของตัวเองนะคะ หรือไม่ก็หาเรื่องให้ตัวเองได้ลำบากนั่นแหละค่ะ ทั้งๆที่อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ มันก็สบายอยู่แล้วนะคะ แต่อยากจะดิ้นรนหาเรื่อง อยากที่จะขยับขยาย หรือมีการเปลี่ยนแปลง หรือต่อให้อยู่เฉยๆนะคะ ก็จะมีเหตุมาบีบบังคับให้อึดอัดค่ะ ทำให้อยู่นิ่งไม่ได้ อยู่นิ่งไม่อยู่หรอกนะคะ จะเป็นซะอย่างนั้นนะคะ หลายคนนี้นะคะ อยู่บ้านไม่ได้ได้นะคะ อยู่บ้านไม่ติดหรอกค่ะ ปัญหามันจะเยอะนะคะ ยิ่งมากคนก็ยิ่งมากความหรอกค่ะ หลายคนถูกผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งเล็งด้วยนะคะ คอยจับผิดค่ะ ทำให้เกิดความกดดันขึ้นมา เดือนเมษายนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะคะ รู้สึกว่ามืดมนไปหมดนั่นแหละค่ะ มองไม่เห็นทางออก บอกวิธีแก้ไขปัญหาก็ไม่ถูก แก้ไขไม่ได้สักทีนะคะ พอขยับเข้ามาเดือนมิถุนายนค่ะ ดีขึ้นมาหน่อยๆค่ะ แต่ก็เกิดความท้อแท้ค่ะ เหนื่อยหน่ายนะคะ เหนื่อยกายเหนื่อยใจ ทำอะไรก็สำเร็จแบบครึ่งๆกลางๆค่ะ เพราะไฟในตัวไม่ค่อยที่จะมีแล้วนะคะ มัวแต่คิดหรือว่านำเรื่องในอดีตนั้นนี่นู่นนะคะ มาปะปนกับเรื่องปัจจุบันนะคะ เยอะแยะไปหมดค่ะ เลยเดินหน้าต่อไปได้ช้าขึ้นไปอีกนะคะแต่พอเข้ามาเดือนกรกฎาคมค่ะ เดือนนี้ไฟแห่งความมุ่งมั่นนะคะ และความทุ่มเทไฟแรงสูงนะคะ กลับมาติดอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ถึงแม้เส้นทางข้างหน้านะคะ มันอาจจะลำบาก มีภาระเยอะรออยู่ค่ะ ยังไงยังไงก็ตามค่ะ ถึงยังไงก็สู้เต็มที่นะคะ ใจมันสู้มากเลยค่ะ เพราะมองเห็นอนาคตแล้วนะคะ และมีกำลังใจมากขึ้นด้วย เป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวนะคะและที่สำคัญค่ะ อาจจะยังคงต้องระมัดระวังอยู่นิดนึงนะคะ ก็คือเรื่องของคำพูดค่ะ ที่อาจจะพูดตรงซะจนเกินไปค่ะ อาจจะไปขัดกันกับเพื่อนร่วมงาน หรือกับคนใกล้ตัวค่ะ ที่เขารับฟังแล้ว เขาอาจจะรับไม่ได้ค่ะ หรือไม่ก็เข้าใจผิดกันไปใหญ่นะคะ จุดนี้ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้สักนิดนึงนะคะเพราะโดยพื้นฐานแล้วค่ะ ชาวกัน ชาวพิจิก ชาวมีนนี้นะคะ สามราศีนี้ เป็นคนที่ค่อนข้างจะซื่อตรงค่ะ พูดไม่ค่อยที่จะมีศิลปะในการพูดนะคะ หรือไม่มีเล่ห์เหลี่ยมบนปลายลิ้นมากนักนะคะ พวกลิ้นไม่ค่อยมีแฉกนะคะ พูดแบบนี้แล้วกันนะคะ โดยเฉพาะเข้าเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ จะกระตือรือร้นมากนะคะ จะแอคทีฟเป็นพิเศษสุดค่ะ มีความเป็นผู้นำสูงมากนะคะ ก็คือเป็นคนนักสู้นั่นเองล่ะค่ะ บางครั้งบางคราวนี้นะคะ ด้วยความเร่งรีบ หัวก็จะร้อนตามค่ะ อาจจะพลั้งเผลอใช้คำพูดที่อาจจะแข็งกระด้างไปหน่อยค่ะ หรือพูดตรงไปนิดนึงนะคะ อาจจะเกิดประเด็นกับคนใกล้ตัวขึ้นมาได้ค่ะ ในจุดนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้สักนิดนึงนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเราไปมองที่เรื่องของการงานนั้น ดาวการงานก็คือพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งเป็นดาวการงานนี่เองนะคะ ท่านก็เดินมาเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนสุภะค่ะ การงานจะมีความสำเร็จดีมากๆนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะมีความสำเร็จรอบด้านเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะมุ่งหวังหรือผลักดันอะไรสิ่งใดก็ตามค่ะ จะมีความสำเร็จดีขึ้นมาได้นะคะ และดีกว่าเดือนที่ผ่านๆมาด้วยซ้ำไปค่ะ แต่เมื่อคุณอาจจะอารมณ์ร้อนไปนิดนึงนะคะ บางครั้งอาจจะเกิดความขัดแย้ง เกิดความยุ่งยากขึ้นมาได้ค่ะ และอีกอย่างนะคะ หากอารมณ์มันร้อนๆนี้นะคะ ความรอบคอบ ความระมัดระวังก็จะน้อยลงตามไปด้วยค่ะ ถึงแม้จะบอกว่าจะมีเกณฑ์ความสำเร็จขึ้นมาก็ตามค่ะ แต่ส่วนมากความผิดพลาดเองก็มีเช่นกันนะคะ ถึงได้บอกไปว่าค่ะ หากเพิ่มความระมัดระวังหรือความรอบคอบ ความละเอียดละออขึ้นมาบ้างสักนิดนึงนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะออกมาได้ดีกว่าที่เป็นอยู่อย่างแน่นอนค่ะ ฉะนั้นนะคะ ช่วงต้นๆเดือนต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ค่ะ ในเรื่องของความใจร้อนสักนิดนึงนะคะ ให้มีความรอบคอบ ให้มีความละเอียดละออเพิ่มมากขึ้นไปอีกค่ะ แต่ถ้าถามถึงเรื่องของการงานในช่วงต้นเดือนนะคะ โอกาสก็มีเข้ามาเยอะนั่นละค่ะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่เป็นอะไรที่ไม่ค่อยคุ้นเคยหรอกค่ะ หรืออาจจะไม่ค่อยถนัดมากสักเท่าไหร่นะคะ ยังคงต้องเรียนรู้และการศึกษาหาความรู้อยู่นะคะ ปรับตัวอยู่ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วยกันนะคะ และชาวพิจิกหลายคนค่ะ อาจจะมีโอกาสจะได้งานจากช่องทางใหม่ๆเข้ามาด้วยค่ะ แต่อาจจะกำลังคิดอยู่ หรือกำลังชั่งใจอยู่นะคะ ก็มีหลายคนที่เลือกที่จะอยู่ในจุดเดิมค่ะ พอหลังจากชั่งใจแล้วนะคะ ดูแล้วว่าอาจจะอยู่ที่เดิมจะยังคงมีความสุขอยู่นะคะ ไปที่ใหม่นะคะ น่าจะเพิ่มความเสี่ยงมากกว่านะคะ แต่ก็มีหลายคนค่ะที่ทนไม่ไหวจริงๆแล้วกับที่เดิมนะคะ อาจจะไปได้เลยนะคะ แต่ช่วงประมาณวันที่ หกถึงสิบ นะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ หรือคำพูดคำจาขึ้นมาได้นะคะ ฉะนั้นค่ะ หากมีคนเข้ามาตีสนิทในช่วงนี้ ให้ระมัดระวังให้ดีๆนะคะ ไม่เหมาะแก่การพูดคุยเจรจาค่ะ หรือทำในเรื่องที่สำคัญสำคัญ ตกลงเรื่องสำคัญสำคัญต่อกันนะคะ พอขยับเข้ามาช่วงกลางๆเดือนค่ะ การงานจะเริ่มมีข่าวดีเข้ามานะคะ การงานจะเริ่มขยับดีขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ จะหยิบจะจับอะไรก็มักจะเกิดผลเกิดรายรับรายได้ขึ้นมานะคะ แม้แต่การผลักดันทำอะไรก็เกิดความสำเร็จขึ้นมาได้ง่ายๆค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงกลางๆเดือนนะคะ ก็คือต้องวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดีๆสักนิดนึงหน่อยนะคะ โดยเฉพาะประมาณวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ ค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องจุกจิกนะคะ มีเหตุให้ต้องได้คิดค่ะ มีความกดดันนะคะ เข้ามาให้ได้ตัดสินใจนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการโยกย้าย หรือการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างค่ะ และมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาด้วยนะคะ แต่พอขยับเข้ามาช่วงปลายๆเดือนค่ะ หลังจากผ่านการตัดสินใจอันยากลำบากมาได้แล้วนะคะ พวกปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่ะ ก็เริ่มทุเลาเบาบางลงคลายตัวลงไปเยอะแล้วล่ะค่ะ การเงินนั้นนะคะ จะเริ่มขยับปรับตัวดีขึ้นค่ะ สมดุลในเรื่องของรายรับรายจ่ายก็สามารถที่จะควบคุมได้ดีแล้วนะคะ การงานเองก็เข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นค่ะ ยิ่งเข้าไปปลายเดือนนะคะ ในช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือนค่ะ ช่วงเจ็ดวันสุดท้ายนี้ละค่ะ ความสำเร็จจะมีเข้ามาค่ะ มีโชคมีลาภมีความโล่งอกโล่งใจสบายใจมากกว่าช่วงต้นๆเดือนแล้วค่ะ และค่อนข้างที่จะดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะคะ คือเดือนนี้นะคะมันเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่ะ มีเกณฑ์เรื่องของการย้ายถิ่นฐานย้ายที่นะคะ หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการของงานเข้ามาด้วยนะคะ ความสำเร็จมีอย่างแน่นอนค่ะ แต่จะตั้งอยู่บนพื้นฐานของความมุ่งมั่นค่ะ และอดทนอดกลั้นนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะมีเข้ามานี้ละค่ะ แต่งานเองก็ราบรื่นดีนะคะ เพราะตัวช่วยก็มีเยอะค่ะ และมีความโชคดีอะไรต่างๆ ที่เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะคะ ยิ่งเลยสักประมาณวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเป็นต้นไปแล้วค่ะ ดาวพระพุธนะคะ ย้ายกันอีกดวงหนึ่งแล้วค่ะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาคอยช่วยเหลือค่ะ และอีกอย่างค่ะ คุณก็มีกัลยาณมิตรที่ดีๆ คอยอยู่ใกล้ๆตัวคุณอยู่ค่ะ ที่คอยตามช่วยเหลือ ตามดูแลมาตั้งแต่ช่วงที่ยากลำบากมานั่นแหละค่ะ มีคนคอยสนับสนุนมาตลอดนะคะ มีแรงสนับสนุนค่ะ มีแรงช่วยเหลือที่เข้ามาได้มากขึ้นในช่วงปลายเดือนค่ะ ส่งผลให้งานมีความราบรื่นค่ะ และมีความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นกว่าช่วงต้นๆเดือนไปอีกนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันเลยค่ะ ส่วนประเด็นการเงินนั้นนะคะ เอาละค่ะ ชาวพิจิกนะคะ ตั้งแต่นะคะ เอ่อ เข้ามาช่วงปี หกหก มานี้นะคะ ภาระค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะ ดาวการเงินท่านเดินไปตกอารีค่ะก็มีเหตุเกิดรายจ่ายนะคะ หรือมีคนเข้ามาคอยเบียดเบียนค่ะ เรื่องของการเงินการทองของตัวคุณเองนะคะ โดยเฉพาะคนในครอบครัว คนในองค์กร หรือคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของตัวคุณนั่นละค่ะ เหล่านี้ล่ะค่ะยังคงเป็นภาระของตัวคุณอยู่นะคะ รวมไปถึงค่ะ ค่าใช้จ่ายใหญ่ๆ ที่อาจจะมีเข้ามาในเดือนนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาระเกี่ยวกับที่พักที่อยู่ที่อาศัยเรื่องของบ้านค่ะ หรือเรื่องของยวดยานพาหนะ รถราด้วยก็ตามนะคะ ก็อาจจะมีเข้ามาด้วยค่ะ แต่เอาละค่ะ ถึงแม้ดาวการเงินนะคะ ท่านจะไปตกอยู่ในเรือนอริ แต่ท่านก็เป็นราชาโชคค่ะ แถมส่งกำลังไปถึงดาววาสนาด้วย ก็คือดาวพระพุธนั่นเองค่ะ ถึงแม้นะคะจะบอกว่ามีรายจ่ายนะคะ อาจจะมากนิดนึงนะคะ แต่ชาวพิจิกเองก็หมุนเงินเก่งได้ดีอยู่นะคะ มีแหล่งเงินทุนใหม่ๆค่ะ ในการหารายได้เข้ามานะคะ มีคนคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลืออยู่ค่ะ ถึงแม้ว่าบางช่องทางค่ะ อาจจะหาได้ยากหน่อยแต่ก็ยังไปได้ดีอยู่นะคะ และไปได้ดีขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ ประกอบกับเดือนกรกฎาคมค่ะ เป็นดวงการงานท่านเปิดแล้วนะคะ จึงเป็นจังหวะที่จะหาเงินหาทองได้ดี เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และการเงินเองก็คล่องตัวมากกว่าหลายๆเดือนที่ผ่านๆมาด้วยซ้ำไปนะคะ การเงินจะคล่องตัวมากค่ะ คือช่วงหลังวันที่ ยี่สิบ ไปแล้วนะคะ หลายๆอย่างจะลงตัวมากขึ้นค่ะ เข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะ และอยู่ในการควบคุมได้มากขึ้นด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะ ส่วนประเด็นความรักความใคร่นั้นค่ะ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ครองคนรักค่ะ ดาวปัตตานีนี้นะคะ ให้โชคมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนมาแล้วล่ะค่ะ และพอเข้ากรกฎาคมมาก็ตามคอยอุปถัมภ์ค่ะ คอยช่วยเหลือกันมาโดยตลอดนั่นเองนะคะ แถมพอไปปลายเดือนค่ะ มีดาวพระพุธนะคะ เข้ามาร่วมเรือนเข้าไปอีกค่ะ ดังนั้นค่ะ เกณฑ์ของความรักนั้นนะคะ จะปรับตัวดีขึ้นมากกว่าช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านๆมาอย่างแน่นอนค่ะ คนมีคู่ครองแล้วค่ะ จะคุยกันได้ดีขึ้นค่ะ เข้าใจกันมากขึ้นแล้วนะคะ หรือหากคู่ไหนบางคู่ค่ะ ที่เคยผิดใจกันมาก่อนค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีโอกาสจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะความผิดหรือความแตกแยกกันในช่วงที่ผ่านๆมานี้ค่ะ เป็นประเด็นของคนอื่นนะคะ ที่เขานำเรื่องราวนำปัญหาเข้ามาให้นั่นเองค่ะ ส่วนคนโสดนั้นนะคะ ก็มีโอกาสจะได้เจอคนถูกอกถูกใจค่ะ หรือเจอคนในที่ทำงานของตัวเองนั่นแหละค่ะ หรือมีโอกาสจะได้กลับไปคุยกับคนเก่าๆค่ะ ที่เคยคบหากันมาก่อนนะคะ หรือคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะ หรือแม้แต่กับคู่ไหนนะคะ ที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ค่ะ หากช่วงก่อนหน้าที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์มันดูจืดชืดไปบ้างนะคะ และอาจจะดูห่างเหินไปนิดนึง อะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะจะกลับมาหวานฉ่ำนะคะ มดกัดไปเลยนะคะ ได้กระชับมิตรกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะเรามาต่อกันที่สุขภาพกันเลยค่ะ ส่วนในด้านของสุขภาพในเดือนนี้ค่ะ สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ต่อให้ร่างกายหนักๆเหน็ดเหนื่อยสักแค่ไหนค่ะ แต่ใจมันก็สู้ไม่ถอยนั่นเองนะคะ เพราะโอกาสมันมีเข้ามาแล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุให้ระมัดระวังกันสักนิดนึงนะคะ ดาววาสนาท่านไปตกอยู่ในเรือนคู่ศัตรูค่ะแถมมีบาปเคราะห์เป็นคู่วิบากกรรมเก่าค่ะ เล็งข่มเข้ามาอีกนะคะ จะเดินทาง จะเดิน จะเหิน จะทำงาน หรือเดินทางไปไหนมาไหนค่ะ ด้วย รถราอะไรก็ตามนะคะ ก็อย่าได้ประมาทนั่นเองนะคะ ถึงแม้ดาววาสนาค่ะ ท่านก็ยังคงคอยค้ำดวงชะตาอยู่แล้วนะคะ ก็แถมมีดาวคู่มิตรคอยช่วยเหลือ คอยเกื้อกูล ทำให้เกณฑ์จากหนักก็จะกลับกลายเป็นเบาได้ค่ะ ยิ่งถ้าระมัดระวังเข้าไปอีกนะคะ ภัยร้ายก็จะพ้นภัยหายไปได้เลยนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดค่ะ ก็ต้องเตือนก็คือเรื่องของความใจร้อนนี่เองล่ะค่ะ ก็อย่าใจร้อนจนขาดสตินะคะ หรือขาดความรอบคอบไปได้นะคะ จะไม่เป็นปัญหาอะไรหากมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวพิจิกคะ ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนเลยนะคะ การงานนั้นถือว่าดวงได้เปิดขึ้นมาแล้วนะคะ อาจจะมีอยู่หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ ที่เป็นทางเลือกทางแยกเข้ามาให้ได้ต้องคิด ให้ได้ตัดสินใจนะคะ จุกจิกหน่อยๆนั่นแหละค่ะ แต่พอเอ่อลงตัวแล้วอนาคตก็จะดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ โดยเฉพาะเดือนหน้าเลยนะคะ เดือนสิงหาคมนี้ล่ะค่ะ จะเป็นช่วงกอบช่วงโกยเลยนะคะ โอ้ย กอบโกยจนเหนื่อยเลยทีเดียวค่ะ ก็มาจากผลจากความสำเร็จที่เริ่มก่อในเดือนนี้นั่นแหละค่ะ เป็นปัจจัยหลักๆเลยนะคะ การงานขยับตัวคล่องตัวมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาแล้วนะคะ แต่อาจจะมีรายจ่ายไปกับการเฉลิมฉลองในความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างเข้ามาด้วยนะคะ ด้านความรักก็สดใสขึ้นเยอะแล้วล่ะค่ะ โดยรวมแล้วก็ถือว่าโชคชะตานี้นะคะ ผ่านพ้นความทุกข์ยากลำบากของชีวิตมาแล้วล่ะค่ะ จากนี้ไปก็คือเริ่มต้นใหม่ค่ะ ได้ตั้งตัวใหม่และอนาคตเองก็ดีสดใสค่ะ ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ ขอให้สมหวังขอให้โชคดีมีความสุขทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังนะคะ ฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือของชาวราศีพิจิกค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวนะคะ ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ยังไงช่วงนี้นะคะ ก็ยังไงก็อยากเตือนเหมือนเดิมค่ะ โควิดยังอยู่นะคะ ถึงความรุนแรงจะลดน้อยลงแล้ว แต่ยังมีคนติดอยู่นะคะ เวลาออกไปข้างนอกก็ปิดแมสให้เรียบร้อยเลยนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ